สวัสดีค่ะ หัวข้อวันนี้ก็คือ คุณกำลังจะได้รับโชคอะไร มาดูกันนะคะ คุณกำลังจะได้รับโชคอะไร โอ้โห โชคที่คุณจะได้รับก็คือ ความแข็งแกร่ง ทั้งกายและใจของคุณ กำลังจะนำพาคุณไปพบความมั่นคงและความมั่งคั่ง โชคดีมากเลยค่ะ คุณผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้ว คุณมีประสบการณ์การทำงานและประสบการณ์ทางด้านชีวิตอย่างโชกโชน เพราะฉะนั้นโชคใหญ่ที่คุณควรจะได้รับตอนนี้ก็คือ ความมั่นคง ความมั่นคงและความมั่งคั่ง ความร่ำรวย จากการที่คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้น รับไปเลยค่ะ โชคใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณก็คือ ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ในทุกๆด้าน โชคดีมากค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ และพบกันใหม่ค่ะ